ในวันที่ หก และวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาจารย์จะเปิดสอนการนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน พร้อมทั้งเปิดไพ่เศียรร้อยแปด ถ้าใครสนใจรีบติดต่อจองด่วนๆกับแอดมินได้เลยนะจ๊ะ เพราะรับจำนวนจำกัดจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้พยากรณ์นะ แต่ว่าจะมาแจกกันก่อน แจกแบบทุกครั้งที่เคยแจกนะคะ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆใน YouTube กันแล้วกันนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ก็คืออาจารย์จะแจกธูป ธูปมีทั้งหมดสามอย่างนะ ธูปมหาเศรษฐี ธูปมหาเสน่ห์ แล้วก็ธูปมหามงคล ธูปมหามงคลจะเป็นสีทองนะคะ แต่ว่าเอ่อน้องแพ็คไม่ทันนะคะ คือมีคนสั่งเข้ามาเยอะมาก เราก็เลยเอามาให้ดูสองอัน แต่ว่าผู้โชคดีในเดือนเมษาจะได้ทั้งหมดสามแพ็คนะคะ คือสามแพ็คเนี่ยจะอยู่ในหนึ่งชุดนะ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าเอาไปใช้ยังไง ธูปมหาเศรษฐีก็คือไว้เสริมโชคลาภ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา เหมือนเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าอะ ใครจะทำการค้าขายก็ใช้ธูปอันนี้ได้นะ ส่วนธูปมหาเสน่ห์เนี่ยก็คือใช้เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมแบบเราขายของเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องทำให้ตัวเองมีเสน่ห์น่าคุย เอ่อ น่าคบหาน่าอะไรแบบนี้ คนอื่นผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเมตตาอะไรแบบนี้นะ เข้าหาผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้ธูปมหาเสน่ห์ ส่วนธูปมหามงคลจะเป็นธูปสีทองนะคะ อันนี้เอาไว้ใช้เน้น อาจารย์ทำเน้นขึ้นมาให้ใช้สำหรับคนที่มีอุปสรรคในชีวิตมากๆ ไว้ขจัดอุปสรรค เอ่อ แล้วก็ให้เน้นใช้กับบุคคลที่เคยทำแท้งมา เคยตกลูก เคยเกี่ยวพันกับศีลที่เกี่ยวกับการฆ่าให้จุดอันนั้นใช้อันนั้นนะคะ เอ่อ แล้วก็จุดขจัดอุปสรรคต่างๆเป็นธูปสีทอง ทีนี้คนที่เม้นมาก็จะได้ไปทั้งสามแพ็คเลย แล้วก็ เอ่อ ในธูปทั้งสามแพ็คเนี่ยจะมีอันนี้ นะคะ ก็เป็นธูปหวย อันนี้ก็คือแถมไปให้นะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ ที่แรกอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแบบนี้นะ <laughs> ว่าน้องแอดมินบอกนะคะ ก็เลย ก็เลยทำให้นะ อันเนี้ยมันเป็นธูปหวยก็คือจุดเงี้ยแล้วก็เสียบไปในกระถางเลยนะคะ มันก็จะมีเลขขึ้นมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยง แต่ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเสี่ยงงมงายแบบว่ารวยเป็นล้านขายบ้านขายรถไม่ใช่นะคะ คืออันเนี้ยเอาแต่บุญวาสนาตัวเองนะ ไปจุดปุ๊บมันมีเลขขึ้นคุณก็ไปลองดูนะ แล้วแต่บุญวาสนาก่อนที่จุดก็อธิษฐาน ถ้าได้เงินได้ทองจากอันนี้มานะ ก็ให้ไปทำบุญนะคะ มันจะได้มาต่อเงินเราอีกนะ ให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อันนี้ก็คือเม้นมาเลย ใครเม้นมาในเดือนเมษาอาจารย์ก็ให้ไปเลยนะคะ ถ้าถ้าถูกใจนะ เม้นมาถูกใจให้ไปเลยสามแพ็ค เดี๋ยวให้น้องแอดมินจัดส่งให้นะคะ อ่า อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังคำพยากรณ์ในเดือนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันเลยนะคะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ อ่า เอ่อ แล้วก็ Happy Birthday กับชาวราศีเมษด้วยนะคะ นะ สำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภา เพราะว่านี่ก็เป็น เดือนเมษา และเป็นปีใหม่ไทยด้วยนะคะ แล้วก็นี้สวัสดีสมาชิกใหม่ แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่เป็นแบบว่าเป็น เอฟ ซี อาจารย์นะ ติดตามอาจารย์ทุกคลิปเลย บางทีก็มีออกช้าออกเร็วบ้างนะคะ เพราะว่าคือก็มีงานอย่างอื่นด้วยนอกเหนือที่แบบ เอ่อ ที่ เอ่อ ตรวจ ดวงชะตาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ อาจารย์มันมีงานหลายตัวค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ อาจจะช้านิดนึง นะคะ มาช้านิดนึงติดงานนอกมั่ง เพราะว่าบางทีก็ คือเราจัดทริปเติมบุญอย่างเงี้ย ไปสอนนั่งสมาธิกรรมฐานด้วยนะคะ เปิดไพ่ด้วย อันนี้ก็ ติดละ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีจัดสอนสมาธิ ที่บ้านด้วยนะคะ เป็นคอร์สก็มีด้วย แล้วก็ เอ่อ เอ่อ จะมีแบบว่า ไปดูฮวงจุ้ยด้วย ดูฮวงจุ้ย ดูกิจการอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ มันบางทีมันก็ไปหลายวัน บางทีก็ไปต่างจังหวัดไกลๆ แล้วก็ไปสองวัน บางทีก็สามวันแบบเนี้ยค่ะ มันก็เลยจะมาทำงานตัวอื่นช้านิดนึงนะคะ แล้วก็ยังมี ตัวที่เป็นงานของตัวเองอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ คนที่ดูดวงบางทีอาจจะแบบจองคิวเข้ามาก็ จะมีนานด้วยนะคะ ก็บางทีก็ประมาณเกือบสองเดือน บาง บางช่วงงานเยอะๆก็ สองสาม เดือนก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าใครอยากดูเร็ว ก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ รีบพยายามติดต่อเข้ามานิดนึงนะคะ คืออาจารย์ไม่ได้รับ ดูทุกคนนะคะ บอกไว้เลย ไม่ใช่ว่ามาทุกคนอาจารย์จะรับดูหมดนะ เพราะว่างานอาจารย์ก็มีค่อนข้างเยอะ ไม่ได้เหมือนแบบว่านักพยากรณ์คนอื่นนะคะ ที่แบบ แบบทำอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตรงนี้ก็ เอ่อ เข้าใจเรานิดนึงนะคะ เราก็พยายามจะดูให้ทุกคนนั่นแหละ แต่ส่วนหนึ่งเราอธิษฐานไว้ใน ในไพ่นี้นะคะว่า คือให้ครูบาอาจารย์คัดสรรมาเลย เห็นใครเดือดร้อนหรือว่าอยากจะช่วยใคร อะไรแบบนี้ให้เราช่วยก็ดึงเข้ามานะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตรเรา แต่ถ้าไม่ใช่เราจะไม่ดูให้นะคะ เราบอกเลย เพราะฉะนั้นถึงพูดทุกคลิปเลยว่าบางทีบุญไม่สัมพันธ์กันไม่ได้เจอกันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนถึงมีการแบบอยากดูดวงกับอาจารย์มาก ก็ถึงขั้นไปใส่บาตรก็มีทางยุโรป ในเมืองไทยก็มีนะคะ เขาก็ต้องไปขอครูบาอาจารย์เขาเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้มาดูกับเรานะคะ อ่า เพราะว่าเราไม่ได้เหมือนคนอื่นอยู่แล้ว มันก็จะยากนิดนึงนะคะ ลำบากนิดนึง แต่ก็ถ้าใครมีความพยายามแบบอยากจะแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองอะ ถ้าบุญมันถึงพร้อมกันเสมอกันก็เราจะได้คุยกันอะนะคะ เอ่อทีนี้มีคนถามมาว่าเอ่อดูลัคนาหรือว่าดูราศีถึงจะแม่นกว่ากันคะอาจารย์งั้นก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นดูลัคนานะคะแต่คุณคิดว่าไหนแม่นคุณก็ดูไปเหอะเพราะว่า อันเนี้ยมันจะเป็นคลิปโดยรวม เอ่อไม่ได้เอาของใครมาเจาะจงนะคะที่จะมาเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เอ่อเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงกับคุณบ้างนะคะก็ อันเนี้ยถ้าจะเน้นของตัวเองไปดูลัคนาดีกว่านะคะ คนที่ดูกับอาจารย์มาหรือว่าดูในคลิปแบบไม่ได้คุยด้วยกันก็มีนะ ดูจาก YouTube ด้วยแหละแล้วไปทำแล้วแก้ไขอะเขาสำเร็จกันมาเยอะมากนะ เออแล้วเขาก็จะเม้นมาบอกบางคนก็โทรเข้ามาหาแอดมินเลยว่าแค่นี้แค่ทำในการดูคลิปอย่างเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยยังได้เลยยังอะไรบางคนเออมีแปลกเหมือนกันนะน้องแอดมินบอกว่า บางคนดูคลิปของอาจารย์อะ ถูกหวย มีนะอันนี้คือแบบว่าตกใจมากเราคิดในใจเราไปใบ้หวยเดี๋ยวเจ้ามือมายิงเราตายเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่เราไม่ได้ใบ้เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาดูคลิปอาจารย์แล้วเขาถูกหวยได้ยังไงนี่ก็งงนะ เออเราเราก็งงเหมือนกันน่ะแต่เขาก็จะมีมาบอกว่าถูกกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เข้าใจไงคือคนเขาเล่นก็อาจจะมีดวงมีโชคมีลาภนะเขาก็ดูเป็นอะนะ เอ่อทีนี้ เราจะมาดู ของราศีเมษแล้วว่า อืมจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงสงกรานต์นี้ นะคะ เอ่อดาวพฤหัส ของชาวราศีเมษเนี่ย จะอยู่ที่ภพสุภะนะคะ ดาวเสาร์ก็เหมือนกัน นะคะส่วนดาวศุกร์จะไปอยู่ที่ ลาภะ ดาวจันทร์จะเป็นเกษตราธิบดีนะ แล้ววันที่สิบสี่เมษายนเนี่ย ดาวอาทิตย์จะยกไปเข้าราศีเมษ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าราศีเมษเนี่ยจะเฮงอีกแล้วจะเฮงจะปัง นะคือ ไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยนะไพ่เศียรเนี่ย มันบ่งบอกว่าชาวราศีเมษจะได้ ทรัพย์สมบัติ ได้ขุมทรัพย์เหมือนเทวดาประทานให้เหมือนเหมือนใครสักคนเปิดขุมทรัพย์เพื่อรอคุณอะรอวันเวลาที่คุณจะไปเก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณอยากได้อะ เออมันมันได้มันต้องต้องได้เพราะว่าเศียรที่ขึ้นมาเนี่ยได้เศียรปู่ท้าวเวสสุวรรณ คือปู่นี่เป็นแบบเป็นเทวดาที่รักษาสมบัติในทั้งสามโลกนี้เลยนะ เป็นเหมือนแบบ คนดูแลอะ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนี่เขาเรียกปู่สมเฝ้าทรัพย์ใช่ไหมแต่เนี้ยคือเป็นเทวดาคือ ทรัพย์สมบัติหรือสิ่งที่มีค่าบนโลกเนี่ยทั้งสามโลกเนี่ยคือท่านเป็นคนดูแล แล้วคิดดูดิว่าท่านจะเปิดขุมทรัพย์ให้ชาวราศีเมษอ่ะคิดดูว่าความมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะมันรอคุณอยู่เลยนะแล้วไพ่สรุปเนี่ยดูดิ ชาวราศีเมษเนี่ย มีโอกาสที่ จะสร้างฐานะ ตั้งตัวได้ นะ ภายในปีนี้แหละบางคนที่มันยังทุลักทุเลลุ่มลุ่มดอนดอนเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะสามารถจับธุรกิจ ตัวใดตัวหนึ่งที่มันถูกโฉลกกับเราอะ แล้วจะสามารถแบบเปิดขุมทรัพย์ชีวิตได้เลยนะหรือบางคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วมันจะเฮงมันจะปัง มันจะดีขึ้นเลย นะคะจากที่บางทีมันทุลักทุเลอะนะเดี๋ยวหลังจากเนี้ย ชาวราศีเมษจะดีขึ้น อืมจะดีแล้วเนี่ย คุณได้ปู่มุจลินด้วยเป็นไพ่โภคทรัพย์นะในความหมายของอาจารย์นะไพ่โภคทรัพย์คืออะไรคือมันทรัพย์สมบัติมันเยอะแยะไปหมดมันจะหลั่งไหลมา ดวงจะดีขึ้นอะไรที่คุณอยากได้เนี่ยคุณจะได้อย่างน้อยๆความเป็นอยู่การกิน สภาพจิตใจคุณดีขึ้น นะแล้วก็เอ่อเหมือนว่าคุณอยากได้อะไรอ่ะที่คุณหวังไว้อ่ะมันจะได้บางคนอยากหวังได้บ้านใหม่ ได้รถหรือว่าซ่อมแซมบ้านให้มันดีขึ้น หรือมีการเก็บเกี่ยวเงินที่คุณไปหย่อนหย่อนหย่อนไว้คุณก็จะได้กลับมาแบบเนี้ยคือมันเปิดขุมทรัพย์ชัดๆเลยได้ปู่ท้าวเวสกับปู่มุจลินคือจะรวยไปไหนอะชาวราศีเมษคือเปิดมาดวงดีเกือบทุกคลิปทุกคลิปแบบดีต่อเนื่องเลยนะมันมีสะดุดแค่เป็น ไม่ไม่เยอะเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเลวร้ายอะมันน้อยมาก แต่ชาวราศีเมษอะ การงานการเงินเนี่ย ถือว่าดีมาโดยตลอดนะแต่บางคนก็บอกอาจารย์ทำไมของผมไม่ดีของฉันไม่ดี มันเป็นไปตามเวลาเกณฑ์ตกฟาก ของคุณด้วยนะประกอบกับบุญกับกรรมที่คุณพกกระเป๋ามาในอดีตชาตินั่นแหละแต่ส่วนใหญ่มันเป็นเกณฑ์แบบนี้มันจะค่อยๆดีขึ้นส่วนใหญ่นะ ยกเว้นคนที่มันทำกรรมหนักตีพ่อตีแม่ไม่เลี้ยงดูบุพการีนั่นแหละมันจะไม่ได้กับเขาอ่ะแล้วคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรไว้เนี่ยแหละชีวิตมันจะลุ่มลุ่มดอนดอน แต่คนที่มันจะดีดีที่สุดคือหนึ่งคนที่เลี้ยงดูพระในบ้านคนที่ดูแลบุพการีไม่เคยทอดทิ้ง คนที่อยู่ในศีลในธรรม นะคะพวกเนี้ยเขาก็จะได้ตามบุญวาสนาที่ตัวเองทำไว้ในชาตินี้กับชาติปางก่อนมันมาบวกกันนะคะใครที่ดีมากเนี่ยมันจะดีสุดๆเลยนะคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมามันจะได้ตามลดหลั่นกันลงมาตามพฤติกรรมของคุณแต่บอกเลยว่าไพ่อันเนี้ยดีมาก ถ้าชาวราศีเมษนะคนไหนอยากเปิดธุรกิจนะรีบคว้าเลยตอนเนี้ยอยากทำธุรกิจอะไรเปิดธุรกิจใหม่ขยายกิจการเป็นจังหวะที่ดีมากนะคะแต่ว่าบางอย่างจะเปิดกิจการทำอะไรมีลูกน้องหาคนเข้ามาทำงานบางทีมันต้องดูดูฤกษ์ดูยาม ดูคนที่มันจะมาเป็นลูกน้องเป็น partner เราก็ต้องดูหน้าตามโหงวเฮ้งมันครบได้ไหม อะไรแบบเนี้ยคือเปิดกิจการเวลานี้ ข้างขึ้นข้างแรมดีไหมเปิดแล้วมันจะดีคือมันต้องดูฮวงจุ้ย ก็ต้องดูเกิดว่าดวงดวงคุณดีฮวงจุ้ยผิดที่ผิดทางเงี้ยก็จบเหมือนกันนะมันก็จะไม่มันจะไม่ลื่นไหลมันจะไม่ smooth นะคะอ่าแต่ถือว่าดีอีกแล้วแล้วคือช่วงเนี้ยชาวราศีเมษ เอ่อจะเหมือนมีพลัง มีพลังที่แบบว่าเหมือนหนังจีนคงเรียกกำลังภายในอะนะ มันจะมีพลังอะไรบางอย่างขึ้นมาที่แบบสู้ตายเลยอะไรแบบเนี้ยสู้ไว้สู้ไว้อะไรที่มันเป็นแบบคำฮิตๆอยู่พักหนึ่งอะนะประมาณนั้นเลยนะมันจะมีแรงขับเคลื่อนมีพลังภายในอะไรบางอย่างไม่รู้ที่ทำให้ชาวราศีเมษอะ สู้ตายเลยสู้หัวชนฝาเลยเพราะว่าปกติตัวเองก็เป็นนักสู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่นี้มันยิ่งมีพลังเพิ่มพูนขึ้นมาอีก ทำให้แบบสู้ยิบตาเลยคือเหมือนแบบโอ้ กูต้องสู้ให้ได้ธุรกิจนี้คือกูต้องสำเร็จกูต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยขอบอกชาวราศีเมษไว้อย่างนะเพราะว่าอย่าหักโหม คือบางทีใจมันสู้ แต่บางทีบางคนไม่สบายร่างกายอ่อนแอเนี่ยคือว่า ทำแล้วดูกำลังตัวเองอย่าให้มันโหมมากจนเกินไปเดี๋ยวสุขภาพมันจะแย่นะเพราะว่าชาวราศีเมษอะ ในส่วนของสุขภาพเนี่ยก็จะมีแบบทรุดบ้างบางช่วงนะ แต่ไม่รุนแรงเท่าไหร่อย่างคนที่มีมีโรคเรื้อรังหรือว่าเป็นอะไรที่มันรักษาไม่หายอะอยู่กับมันได้แต่ว่าบางทีมันจะมีกำเริบขึ้นมานิดนึงแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปอยู่ของมันอะอยู่กับมันมีมันเป็นเพื่อนอะประมาณเนี้ยก็จะอยู่ได้นะเพราะฉะนั้นก็คือว่า ทำบุญเยอะๆแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆทำให้มาก นะคะแล้ว นั่งสมาธิ กรรมฐานวิปัสสนาเยอะๆมันจะไประงับพวกนี้ได้แล้วก็หาหมอควบคู่ไปนะก็จะทำให้ชาวราศีเมษมีความสุขนะคะในส่วนของเรื่องงาน เอ่อชาวราศีเมษคนที่ทำธุรกิจบอกแล้วว่ามันจะมีเนี่ยมีขุมทรัพย์จะได้เปิดขุมทรัพย์เลย นะคะเป็นปีปีทองที่เงินจะหลั่งไหลมานะเอ่อถึงแม้คนที่ทำเอ่อเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ตามก็มีเกณฑ์ที่ จะมี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ยิ่งใครที่มีผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงนะ เอ่อช่วงเนี้ย ก็จะดี จะดีนะคะ จะมีแบบว่าท่านเมตตา นะหรือว่าอีกคนนึงตีความหมายคือเป็นแม่เราก็ได้นะคะหรือว่าเป็นป้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูเราอยู่อะไรเงี้ยคอยช่วยเหลือนะก็ได้หรือว่าจะเป็นรุ่นพี่เพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงก็ได้แบบเนี้ยนะคะก็คือจะดีเขาจะช่วยเรา เออ ก็เอ่ออีกส่วนหนึ่งที่ อยากจะบอกชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษได้เศียรของ ปู่ชัยมงคล ไม่แน่ใจว่าเนี้ย คล้ายๆกับ คลิปไหนก็ไม่รู้นะ แต่มีปู่ชัยมงคลเกิดขึ้น ในราศีที่ราศีนั้นนะนะจำจำไม่ได้ แต่ทีเนี้ยมันจะบ่งบอกว่าชาวราศีเมษ จะมีชัยชนะเหนือศัตรูนะ ทำอะไรจะประสบความสำเร็จมาก ยิ่งได้เศียรนี้นะ บวกกับเศียร ปู่เนี่ยนะ ปู่ท้าวเวสนี่นะ คือที่สุดแล้วนะ และอันเนี้ยเศียรปู่ท้าวเวสมาบวกกับเศียรปู่มุจลินอีก มันที่สุดของที่สุดเลยนะ นี่ เนี่ย เอ่อ ได้เศียรพระแม่อุมาคู่กับเศียรปู่มุจลินนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ถ้าตำแหน่งตรงนี้นะ เป็นพระแม่ลักษมีนะ โอ้โห ชาวราศีเมษรวยเละเลย มีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ในพริบตาเลยนะ แต่ว่า มันก็ดีอยู่แล้วอะนะ แต่มันยังไม่ได้ดวงยังไม่ถึงขีดขีดสุด แต่เนี้ยได้เศียรปู่ชัยมงคลก็เป็นเศียรที่สนับสนุน นะคะ เศียรที่สนับสนุนตัวเอง นะ เพราะฉะนั้น คุณ มีชัยอยู่แล้ว เอ่อ เขาเหมือนว่าดวงมันเปิด โอกาสมันมาถึงต้องรีบทำนะคะ แล้วก็พยายามถือศีล ถือศีลให้มาก อย่าผิดศีลนะ เพราะว่าดวงกำลังขึ้นแหละ มันกำลังเริ่ม เริ่มขยับ ขยับขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นน้ำขึ้นรีบตัก นะคะ พยายามกอบโกยเลย แล้ววางแผนดีๆ แล้วไปได้ คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณ คาดหวังนะคะ เอ่อ แล้วก็ทีนี้ชาวราศีเมษ ในปีนี้นะ พูดถึงในปีนี้ก่อน อาจจะมีเกณฑ์โชคดีบางคนนะ อาจจะได้บุตรในปีนี้ก็ ก็เป็นได้นะ อาจจะได้ ลูก ลูกผู้ชายก็ได้นะ พอนี้ได้เศียรหนุมานก็ตีความหมายได้ว่าน่าจะเป็นเด็กผู้ชายได้ หรือว่าในบางคน อาจจะเป็นแบบได้ลูกที่แบบ เป็นผู้ชายอย่างเงี้ย แต่จิตเป็นหญิงก็มีนะ อ่า อันนี้ก็คือมีเกณฑ์ได้สองอย่าง เพราะมันอาจจะเป็นจิตเก่าของเขานะคะ แต่ว่าก็ชาวราศีเมษนะ ภายในปีนี้มีโอกาสตั้ง ตั้งครรภ์นะ มีโอกาสได้บุตรค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในปีนี้ ชาวราศีเมษอะ หรือว่าเดือนเมษาเนี่ย ถ้าคุณได้ทำธุรกิจ มี partner เป็นผู้ชายผิวขาว อายุน้อยกว่า รวยค่ะ มันดวงมันจะหนุนกันมาก นะ และยิ่ง และยิ่งได้เศียรอันนี้ขึ้นมาด้วยนะ มีแต่เศียรดีๆทั้งนั้นเลย เนี่ย เราได้เศียรพระแม่อุมาขึ้นมาอีก เนี่ยนะ เหมือนรวมพลังกันเลย เหมือนรวมพลังกันเปิดประตูให้คุณเข้าไปเก็บแก้วแหวนเงินทองออกมาเลยนะ เนี่ย สนับสนุนกันมากนะคะ ถ้าคุณมี partner แบบนั้นคุณรีบเลย จะทำอะไรรีบวางแผนกันแล้วรีบทำเลย คือดวงมันหนุนกันกับ เนี่ย เพราะเศียรมันบ่งบอกคนที่เป็นลักษณะแบบเมื่อกี้นี้นะ แต่ถ้าเรายังไม่เจอคนลักษณะแบบที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ไม่ต้องทำนะ ทำคนเดียว นะคะ หรือว่าจะทำกับแฟนก็ได้ ถ้าแฟนมีลักษณะนี้ก็ทำด้วยได้นะคะ แบบลักษณะแบบที่บอกไปนะคะ ในส่วนของเรื่องความรักชาวราศีเมษคือ มันไปได้เรื่อยๆนะในเศียรอันเนี้ยไม่ ไม่มีอะไรที่เสียเลยนะคะ ก็ความรักก็แค่ประคับประคอง นะเพราะว่ามันมันไปได้แต่บอกแล้วว่าชาวราศีเมษเนี่ย ในคลิปก่อนๆนะนะเคยบอกอยู่ว่า ถ้าใครไม่มีคู่เนี่ยนะในปีนี้มันก็ยังโสดต่อไปนะคะส่วนคนมีคู่แล้วจะดียิ่งถ้าทำธุรกิจด้วยกันเสียงขึ้นมาอย่างนี้นะกับคู่ครองนะดีมากมีโอกาสที่จะรวยนะคะ มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยแล้วคนที่มันมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็ประคับประคองให้มันดีเพราะเศียรนี่ไม่มีเสีย เศียรที่ขึ้นมาห้าเศียรเนี่ยโดดเด่นเรื่องเงินมากเงิน แล้วก็ทรัพย์สมบัติที่เราจะได้สมบัติอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อาจจะได้จากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้หรืออาจจะได้จากคนรักก็ได้อย่างเงี้ยนะสมบัติเป็นไปได้หมดบ้านรถ ที่ดินก็ได้ ทองก็ได้เงินก็ได้นะคะพวกนี้มันเป็นมันเป็นสมบัติของเราหมดทุกอย่างนะคะ เออก็ เรามีเกณฑ์ที่จะได้นะคะในในชาวราศีเมษนะไม่อย่างใดอย่างหนึ่งเราก็ต้องได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้อาจารย์แสดงความดีใจกับชาวราศีเมษด้วยนะคะไพ่สนับสนุนกันดีมากแล้วก็ดวงคุณดวงดาวที่มันอยู่ตอนนี้มันก็ดีมากด้วยนะดาวพฤหัสอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดวงดีมาก นะแล้วแล้วดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนการเงินน่ะก็อยู่ในภพลาภะเนี่ยโชคลาภเงินทองมันจะเข้ามาเยอะมากเลยมันก็มาสอดคล้องกับเนี่ยเศียรของอาจารย์อีก เนี่ยนะ มันมันมีแต่เฮงกับเฮงอ่ะพูดง่ายๆเลยชาวราศีเมษดวงยังดีอยู่มากๆเพราะฉะนั้นเน้นทำบุญ ทำบุญเลยค่ะแล้วก็เดินสายกลางให้มากที่สุดทำบุญให้มากที่สุดนะแล้วดวงคุณจะปังอย่างเงี้ย ตลอดไปเลยนะ ปีนี้ดีปีนี้ดีนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษนะมาในทางบุญเยอะๆนะเพื่อไปหนุนดวงตัวเองนะดวงกำลังดีอยู่รีบหนุนเลยนะคะ อ่าก็ ฝากคลิปของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับ น้องๆแอดมินทั้งสองคนนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามมาตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอ กันอีกทีในคลิปของเอ่อเดือนพฤษภานะคะ ขอบคุณค่ะ